สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่นะคะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะว่า FSMART เนี่ยมีอะไรบ้างมีตู้บุญเติมตู้เต่าบินกิ้งก่าเป็นยังไงบ้างคะในแต่ละอย่างอะค่ะ
ครับครับอ่าทาง FSMART นะครับอ่า บริษัทเรามีธุรกิจทั้งหมดสามธุรกิจนะครับ
ค่ะ
อ่า ธุรกิจแรกเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับตู้บุญเติมนะครับอ่าเกี่ยวกับการเติมเงินมือถือเรื่องของอ่าชำระบิลสาธารณูปโภคนะครับเติมอินเทอร์เน็ตเติมเกมเติมเงินเข้า
ค่ะ ค่ะ
wallet นะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจดั้งเดิมที่เราทำมาสิบกว่าปี
อือฮึ
นะครับ ส่วนธุรกิจที่สองเนี่ยเราเรียกว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงิน ครบวงจรนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสินเชื่อ นะครับซึ่ง ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเติบโตแบบก้าวกระโดด
อืมค่ะ
นะครับแล้วเราก็มีแผนธุรกิจที่ชัดเจนในปีต่อๆมา
ค่ะ
นะครับส่วนธุรกิจที่สามเนี่ยมันเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับตู้อัตโนมัติ นะครับ vending machine นะครับที่ทุกท่านได้ยินชื่อบ่อยๆนะครับก็คือตัวตู้เต่าบินนะครับตู้เต่าบินก็อยู่ในธุรกิจที่สามเรานะครับโดยโดยที่เราถือหุ้นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ หกเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับอันนี้ก็คือทางบริษัทชื่อว่า
ค่ะ
Force Vending นะครับเป็นคนบริหารจัดการนะครับแล้วก็
อืม
ในธุรกิจที่สามเนี่ยเรามี Product อีกตัวหนึ่งชื่อว่ากิ้งก่าชาร์จพอยต์หรือว่าเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับโดยปัจจุบันก็น่าจะเกือบเกือบสี่ร้อยหัวชาร์จละนะครับคาดว่าสิ้นปีน่าจะมีถึง หนึ่งพัน หัวชาร์จนะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจของทาง
อืม
FSMART นะครับณ
ค่ะ
ปัจจุบันครับ
ค่ะก็เป็นธุรกิจที่แบบเติมจริงๆค่ะเติมให้ท่านผู้ชมเติมเงินเติมความหวานเติมไฟรถไฟฟ้าด้วยอันนี้แบบมองทิศทางในการขยายทั้งตู้บุญเติมตู้เต่าบินแล้วก็ตู้ชาร์จกิ้งก่าตู้ชาร์จรถไฟฟ้าเนี้ยยังไงบ้างคะ
ครับ ส่วนธุรกิจที่เป็นตัวตู้บุญเติมนะครับปัจจุบันเรามีทั้งหมดแสนเกือบเกือบแสนสองหมื่นจุด หรือแสนสองหมื่นตู้ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับลงไปในระดับตำบลหมู่บ้านเลยนะครับเดินไปที่ไหนอยู่หมู่บ้านไหนก็เจอตู้เรานะครับปัจจุบันเนี่ยพอมันครอบคลุมทั่วประเทศแล้วเนี่ยเราไม่ได้เพิ่มในส่วนของจำนวนตู้ละนะครับเราพยายามดูแลรมและดูแลรักษาความสะอาดหรือคุณภาพของการให้บริการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพร้อมๆกับการเติมบริการใหม่ๆเข้าไป
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ขยายกลุ่มลูกค้าเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างเห็นได้ว่าปีนี้เรามีการขยายกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มต่างด้าว
อืม อือฮึค่ะ
นะครับที่มีเป็นแบบหลายล้านคน
อืม
นะครับเรามีบริการเรียกว่าโอนเงินฝากเงิน
ค่ะ
ที่ไม่ผ่านบัญชีธนาคารนะครับใช้เลขหมายเลขโทรศัพท์กับเลขบัตรประชาชนในการโอนเงินระหว่างกันนะครับแล้วก็จับมือกับทางร้านสะดวกซื้อที่เป็น
อืม ค่ะ
บิ๊กซีนะครับที่มีพันกว่าสาขา
อืม
นะครับอันนี้คือจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับตู้บุญเติมนะครับส่วนถ้าเป็นทางด้านตู้เต่าบินเนี่ยปัจจุบันก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดพัน กว่าตู้ นะครับก็มีแผนที่ว่าสิ้นปีจะไปให้ถึงหมื่นตู้
ค่ะ
นะครับก็จะมีเครื่องดื่มเมนูใหม่ๆนะครับทันสมัยนะครับแล้วก็มี
อือฮึ
Product หรือตู้ลักษณะใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างที่เพิ่งออกข่าวไปเดือนที่แล้ว
ค่ะ อืมอือฮึค่ะ
นะครับเรื่องตู้ปั่นเขาเรียกว่าเต่าปั่น
เต่าปั่นอืม
นะครับเอาเรื่องของตัวผลไม้ของเกษตรกรคนไทยนะครับมาลักษณะมาเป็นผลไม้สดแล้วก็มาปั่น
ค่ะ อืม
ในตู้เต่าปั่นนะครับแล้วก็มาเสิร์ฟผลไม้สดๆนะครับสามารถที่จะเติมท็อปปิ้งต่างๆเข้าไปได้ในตู้นะครับอาจจะเป็นผลไม้บวกผงเขาเรียกว่ามัทฉะเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่อะไรต่างๆเข้าไปได้นะครับตามสไตล์ของของของตู้เต่าบินเรา
อือฮึ อืม ค่ะ อืมค่ะ อือฮึ
นะครับส่วนเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเครื่องที่ชาร์จโดยส่วนใหญ่จะเป็นผมเรียกว่าเป็นไฟ เอ ซี นะครับเรื่องของการชาร์จนะครับตามที่จอดนานๆเช่นคอนโดนะครับตามห้างสรรพสินค้าตามโรงแรมตามร้านอาหาร
อือฮึ
นะครับที่มีเกือบเกือบสี่ร้อยหัวชาร์จละนะครับเราเพิ่ง ปล่อยตัวใหม่ออกไปนะครับเป็น
อือฮึ
รุ่น ดี ซี นะครับแต่เป็น
ค่ะ
ดี ซี ขนาดไซส์กลางหรือประมาณสัก ถ้าถ้าถ้าขนาดก็ประมาณสี่สิบกิโลวัตต์ก็คือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยชาร์จได้สี่สิบหน่วยนะครับหรือวิ่งได้ประมาณสัก
อืม
สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรละ นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เรามองว่าเป็นตัวดาวเด่นเลยเพราะว่าตอบโจทย์ในลักษณะของคนใช้งานแล้วก็เจ้าของสถานที่
อืม ค่ะ อือฮึค่ะ
เพราะว่าขนาดเนี่ยไม่ใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องของการติดตั้งสายไฟเนี่ย เขาเรียกว่าลงทุนน้อยมากนะครับไม่เหมือนกับปัจจุบันมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเครื่องชาร์จไซส์ใหญ่เลยที่เห็นตามปั๊มน้ำมันอันนั้นจะลงทุนค่อนข้างสูงแล้วก็เรื่องของการติดตั้งระบบไฟต่างๆมันจะใหญ่ไปหน่อย
อืม อือฮึ
นะครับอันนี้ก็มองว่าสิ้นปีเนี่ยเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเราพยายามจะปลายปีให้ได้ถึงสักพันหัวชาร์จ
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนในส่วนของปีนี้นะครับหรือครึ่งปีหลังครับ
ค่ะแล้วมีแผนการลงทุนที่จะเติมอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมไหมคะนอกจากสาม สามเติมนี้อะค่ะ
คือจริงๆก็เดี๋ยวเราคงดู ธุรกิจใหม่ๆอยู่นะครับแต่เราพยายามจะดันธุรกิจที่สองที่สามที่บอกไปเรื่องของสินเชื่อเนื่องจากว่าตัวสินเชื่อเนี่ย
ค่ะ
เราทำมาหลายปีละแล้วก็ตัว
ค่ะ
ผมเรียกว่าเราหาทางเจอละหาทางของเราเจอละ
อืม
ว่าเอ้ยเราไปทางเนี้ยตอบโจทย์นะครับทั้งตัวพอร์ตสินเชื่อที่เติบโตทั้งในส่วนของตัวหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ที่เราสามารถควบคุมได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับทำให้ผลประกอบการปีที่ผ่านมาจนถึงงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่อนข้างโตแบบก้าวกระโดดนะครับสำหรับธุรกิจสินเชื่อแล้วก็มองว่าปลายปีเราน่าจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะครับหรือประมาณสักพอร์ตสักประมาณเกือบเกือบ
อือฮึ ค่ะ
สองพัน ล้าน
อือฮึ
นะครับแล้วก็เราก็จะมีแนวทางในการหา องค์กรเขาเรียกว่าองค์กรขนาดใหญ่ที่ที่มีสมาชิกเป็นจำนวนมากหลักแสนคนเนี่ยน่าจะครึ่งปีหลังน่าจะได้สักสององค์กรนะครับจะทำให้ตัวธุรกิจสินเชื่อเราเนี่ยเติบโตแบบมั่นคง
อืมค่ะ
นะครับส่วนธุรกิจตัวตู้เต่าบินหรือเครื่องชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้าตัวกิ้งก่าเนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะมีแผนในการเติบโตนะครับเรื่องของจำนวน Product ใหม่ๆนะครับมีตู้เต่าปั่นมี
อืม
เขาเรียกว่าเต่าบินคาเฟ่นะครับที่จะออกตัวออกมานะครับกิ้งก่าก็จะมีหลายมีรุ่นใหม่ๆออกมานะครับผมว่าตรงนี้ก็
ค่ะ อืม อืม
ตลาดมันใหญ่มากนะครับ
อืมค่ะ
ตัวตัวตัวกิ้งก่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับส่วนเต่าบินผมว่าน่าจะเติบโตได้เร็วขึ้น
อืม อืม
นะครับสินเชื่อผมมองว่าเออตัวอันนี้จะเป็นตัวก้าวกระโดดในปีสองปีนี้
อืม
นะครับส่วนธุรกิจตู้เต่าตู้บุญเติมที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมของเราก็ก็เราก็ยังคงดูแลรักษาธุรกิจนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของตู้เนี่ยก็ทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับถึงแม้ที่ตู้มันจะเขาเรียกว่าหมดค่าเสื่อมแล้วภาษาบัญชีก็เรียกว่าเป็นตู้ที่หมดค่าเสื่อมแล้วไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม อืม
นะครับก็ยังเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้และกำไรที่มั่นคงให้กับ FSMART ครับ
ค่ะด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยค่ะพี่นะคะก็อย่างที่แบบว่าทราบกันดีเลยในกลุ่มธุรกิจของพี่นะเนี่ยได้รับผลกระทบตรงส่วนไหนบ้างไหมคะ
เอ่อจริงๆก็อ่าคือด้วยด้วยด้วยตัวธุรกิจตัวตู้บุญเติมเนี่ยเราเรามีลูกค้าอยู่ประมาณทั้งสิบสี่ล้านคน
อืม
นะครับทุกวันก็จะมีคนมาเติมล้านล้านกว่าคนที่ตู้บุญเติมนะครับโดยที่เป็นลักษณะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินสดหรือกลุ่มที่อ่าเป็นรากหญ้านะครับเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าถ้าอ่าฐานหลักของประเทศและการสิบกว่าล้านคนเนี่ยก็พวกนี้ก็จะอ่ากลุ่มนี้ก็จะอิงตามเศรษฐกิจนะครับเรื่องของรายได้เกษตรกรเรื่องของเงินในกระเป๋าเหลือมากน้อยแค่ไหนเรื่องของหนี้สินนะครับมีน้อยใช้น้อยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เหลือน้อยใช้น้อยนะครับแล้วก็ถ้าถ้าถ้าทางรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดเข้ามาก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกตามฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างอิงกับทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องเรื่องของพืชผลราคาพืชผลทางการเกษตรเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
สาม กลุ่มเต่าบินที่เป็นเรื่องของการขายเครื่องดื่มก็ผมว่าก็ก็เป็นไปตามตัวสภาวะเศรษฐกิจนะครับบางคนก็อาจจะกินน้อยลงบ้างนะครับแต่ก็ด้วยหน้าร้อนเนี่ยก็อาจจะกินเยอะขึ้น
อืม
วันไหนร้อนก็จะกินเยอะขึ้นนะครับวันไหนฝนก็จะกินน้อยลงนะครับเงินในกระเป๋าก็มีผลนะครับโดยโดยสองกลุ่มนี้ก็จะอิงตามสภาพเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ อืม
สังคมนะครับ
ค่ะ
ส่วนในตัวสินเชื่อเนี่ยผมว่าเป็นธุรกิจที่ ไปได้เรื่อยๆครับเพราะว่า
อือฮึ
อยู่คู่กับ คนไทยนะครับเรื่องของ การกู้สินเชื่อต่างๆนะครับแต่เราก็พยายามที่จะ ดึง เรียกว่าหลักๆเราจะปล่อยในกลุ่มที่เป็น อ่ากลุ่มรากหญ้าหน่อยนะครับพยายามอ่าเอาเขาเรียกว่าธุรกรรมทางการเงินให้ให้เขาสามารถเข้าถึงได้บางทีเขาอาจจะไม่มี
อืม อือฮึครอบคลุม
statement ไม่มีหลักฐานอะไรนะครับแล้วก็กู้นอกระบบนะครับการที่เราเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถที่จะเข้าถึงบริการทางการเงินแล้วก็สามารถแปลงจากกู้นอกระบบมากู้ในระบบก็ก็จะตอบโจทย์ในส่วนของดอกเบี้ยที่ดีขึ้นการผ่อนที่เขาเรียกว่า relax ขึ้น
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะทำให้ตัวธุรกิจของเราก็จะเติบโตคู่กับสังคมไปด้วยครับ
อือฮึค่ะเห็นว่าก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนลงทุนในธุรกิจเดิมด้วยในสามสามหมวดธุรกิจนี้ใช่ไหมคะพี่นะ
ครับครับครับอ๋อ
ลงทุนประมาณเท่าไหร่นะคะที่เราคุยกันแบบบอกให้ท่านผู้ชมนิดนึง
ครับก็ ระวังวางระวังงบลงทุนทั้งหมดนะครับเป็นเป็นเป็นด้วยกันสามก้อนนะครับวงเงินประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อือฮึ
นะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าธุรกิจสินเชื่อมันโตแล้วมันผลประกอบการค่อนข้างดีเนี่ยเราเตรียมเงินไว้สำหรับปล่อยกู้นะครับประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราการอีกวงหนึ่งไว้ประมาณสักสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวสถานีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือกิ้งก่า
อือฮึค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งประมาณสักห้าสิบล้านนะครับเราก็จะพัฒนาในส่วนของระบบ ไอ ที ของเราให้มัน
อือฮึ
มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยโดยองค์รวมก็ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านโดยประมาณครับ
ค่ะพี่นะคะก็สุดท้ายแล้วกันค่ะฝากให้ท่านผู้ชมแล้วก็นักลงทุนนิดนึงค่ะว่าเกี่ยวกับ FSMART เนี่ยติดตามอะไรยังไงบ้างนะคะ
ก็ทาง FSMART นะครับปัจจุบันเรามีด้วยกันสามธุรกิจนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาจนถึงไตรมาสหนึ่งเนี่ยทั้งสามธุรกิจเนี่ยค่อนข้างเติบโตได้ตามแผนที่วางไว้นะครับโดยเฉพาะธุรกิจสินเชื่อ
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้องค์รวมเนี่ยภาพรวมเรามองว่าปีนี้เนี่ยน่าจะดีกว่าปีที่แล้วถ้าไม่ได้มีอะไรแบบ เปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆน่าจะโตสองดิจิตหรือประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ทางผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนทุกท่านเนี่ย ให้ได้ความมั่นใจนะครับจากทางบริษัทว่าเรายังคงที่จะมุ่งมั่นที่จะหาธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วพยายามที่จะให้บริษัทมีหลายช่องทางในการมีรายได้และกำไรนะครับเพื่อให้เขาเรียกว่า
ค่ะ
เติบโตแบบมั่นคง นะครับอันนี้ก็ขอขอขอขมวดประมาณนี้ครับ
ค่ะโอเคค่ะพี่นะคะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่สละเวลามาเข้ารายการร่วมกับเรานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับยินดีครับขอบคุณครับ